เอาละครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ใน map อะไรครับ
Skater
พูดดังๆดิ
Skater นะครับ
Skater ใช่ครับ ถ้าเสียงน้องแตมเบาไปต้องขออภัยนะทุกคน แม่งไม่หูฟังหรือไม่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน มันชอบไปกัดไมค์ตัวเองไอ้แตมอ่ะจนเป็นแบบเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้กัดไม้นะ
ใช่พ่อมึงบอกมึงกัดไมค์
ไม่ได้กัดไม้
แล้วเล่นไงแตมเกมนี้อธิบาย
กดตัวทีก่อน
ตัวทีก็แล้วพูดใกล้ไม้หน่อย
กดตัวทีปุ๊บแล้วเราก็จะขึ้นไปเป็นนักสเก็ตบอร์ดขั้นสุดยอด
แล้วไงต่อครับ
ให้เราเดินมา ให้เรา
เป็นไงทุกคนเจ๋งปะ
ขับสเก็ตบอร์ดไปตรงกลาง
ฮะ
ไปตรงกลางอ่ะ เราเริ่มมาแล้วก็เราหันหน้า
อือฮะอ๋อแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนี่นะ
อ่าฮะให้พี่หันตอนนี้พี่หันอยู่ระดับอะไรหนูเป็นระดับ expert อะ
อยู่ดับแรกไงคือพวกกูเพิ่งเคยเล่นกับเคยเล่นทุกคนมาเกมสเก็ตบอร์ดแหละทุกคน
level up ยัง หรือยัง
ไม่รู้อ่ะดูไม่เป็น อ๋อยัง
อยู่ตรงไหนอะมีร้านค้าด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคน แต่ทุกคนมันเกมนี้มันน่าจะมันทุกคนไอ้แต่มันพาผมมาเล่นทุกคน
สามร้านค้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจัดอะ หนูเล่นไม่ถึงวันแล้วเนี่ย
ทุกครับไมค์ครับอาจจะไม่ค่อยได้อัดเท่าไหร่นะครับทุกคนไอ้ตีแม่งมันไม่ค่อยมีเวลาเปิดเซิร์ฟนะทุกคน อันนี้ก็มาได้นี่นะ
อะไรนะ
อันนี้ก็มาได้นี่
ตอนนี้พี่ตีเล่นเกมอยู่นะ
มาเล่นเกม map BP ทุกคน map แบบเรียกว่า map BP ป่ะ
map VIP ของใครสักคน
ของเพื่อนเขาปล่อยแม่งเฮ้ย
เพื่อนเขาที่เป็นเพื่อนพี่หัน
ไม่เพื่อนกู
เสียง
เบอร์สองนะน้องแต้ม
ตัวสองละอยู่ไหนอะ อยู่ตรงสนามสีดำเปล่าเจอกับสนามดำ พี่หันข้างๆอ่ะ
ไปคนเราจะไปจุ๊บหายแต้มมาทุกคนโอ้ยทุกคนตก
เข้ามาเลย เข้าไปเลย
แล้วมันสามารถบูทได้ปะ
เข้าข้างๆเลย พูดได้
ทุกคนแป๊บติด ทุกคน นี่คน ทุกคนเขินครับว่า มาไม่ได้เกมมันอะไรมากใช่ไหมแต้ม
ใช่มันเป็นเกมเหมือนเกมลอก
มันคือเกมสเก็ตบอร์ดเอามาไว้คลายเครียดนะฮะ
ถ้าเรียกว่าเกมลอกก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีต้นฉบับ
นี่ทุกคนเท่ไหมทุกคนเท่ไหม ไอ้แต่มันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน
หนูแข่งอยู่
ไหนอะ
เมื่อกี้มันมีขึ้นข้างๆ
แข่งตรงไหนอยากแข่งอะ
จึงบอกว่าแข่งอันนี้คือแข่งทำแต้มซึ่งพี่อ่านทำแต้มอย่างเงี้ย
อยากแข่งอะอยากแข่ง คนละก็แล้วนี่ร้านอะไรอะแต่ร้านที่มีไอ้เนี่ยพี่เป็นหมวกคนไอ้พวกเนี้ยคือร้านอะไรอะ
เป็นหมวก เออพี่หาหนูอยากรู้มันเอาของฟรีกันตรงไหน
โอ้ยเราไม่เน้นของฟรีเว้ย
เขาบอกว่าแบบนี้ได้ของฟรีด้วย
ไม่สนใจของฟรีเฮียไม่สนใจ
หนูแอมมาอันดับ7แล้วก็ทีเฮดด้วย ก็มาจากไทยเลย
ไม่สนใจนะไม่สนใจทุกคนผมไม่ชอบของฟรีทุกคน ของฟรีไม่มีในโลกสำหรับผม
หนูบอกจริงนะรหัสพี่หันอะไม่มีของฟรีเลย
มี
ไม่มีเพราะว่าทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยการกด
มี มีเว้ยของฟรีอะ
พี่หันโกหกอะมันต้องเสียแรงนิดนึง
ไม่นิดอะเยอะ
จริงมันเสียแรง
ทุกคนนี่คน
มันเสียแรงไงการเอาของฟรีแต่ละอย่าง
นี่ลงสถานีรถไฟทุกคนเราจะลงสถานีรถไฟกันฮะ
คือพี่หาดูลืมบอกว่ามีของให้เอาเป็นเอเชียนะฮะ ลืมบอกนะทุกคนรายการนี้ มันเป็นรายการที่ผมจะพูดเกี่ยวกับของฟรีเป็นส่วนมาก
เฮ้ยอย่านอกเรื่องดิ
ครับ
แล้วทุกคนเนี่ยผมไม่อยากแต่ถ้าคนมันชอบนอกเรื่องเนี่ย
พูดถึงเกมนี้อะครับ พูดแต่เกมเนี้ยครับ
ทุกคนแล้วตรงนี้มันผ่านไงอะ
เมื่อกี้มีการแข่งเข้ามาด้วยแต่หนูไม่แข่ง
โอ้ยผ่าน
นี่เป็นการแข่ง
เอา
ระดับ
มันชี้มาตรงนี้ทุกคน
สเก็ตบอร์ดระดับ expert พี่หันเราแข่งกันตรงสวนยาว
กระโดดกระโดดแข่งกันกระโดดคน
พี่หันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงกลาง
ตรงกลางตรงเดิมใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้หนูกด reset ตัวละครไปมันยังเล่นสเก็ตบอร์ดได้
เอื้อแต่พี่ดีพี่ขาพับอะ
อ๋อค่ะพับหนูเป็นบอยเอ้ยนี่ทำไมหนูเจอคำว่าฟรี พี่หันหนูเจอคำว่าฟรี
ทางนี้ป่ะทุกคนไม่อยู่ละแวกนี้ป่ะครับ น่าใช่ทุกคน
พี่หันหนูเจอคำว่าฟรี
เออกูไม่สนใจมึงแล้วแต่มึงเลยกูไม่สนใจเอออย่านอกเรื่องสั่งกินเหล้าไม่อย่านอกเรื่องน้องชาย
หนูคิดว่ามันไม่ได้จริงมันเสีย Robux ต้อง 0.001 Robux
ไปคน
หนูเป็นระดับซีซั่นแล้วนะ
ไม่สนใจ
เนี่ย หนูเป็นเด็กตาซ้อนภูเขาเนี่ย มันใช่ป่ะหรือว่าเป็นตัวอะไร
อันนี้ไม่รู้นะคืออะไรทุกคน ผม
เนี่ยพี่หันมาดูให้หน่อยว่าหนูเป็นตัวละคร
เนี่ยมาให้ผมอยู่ละแวกนี้ทุกคนดูดิ
เนี่ยพี่หันเนี่ยหนูเองเนี่ย
โอ้ไม่อยากเห็นหลบๆไปเห็นจนเบื่อแล้วมึงอะเห็นคิดไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้วเบื่อ
ไอตัวที่เป็นเด็กเนี่ยไอตัวที่เป็น แบบนั่นคือตัวอะไรอะไม่รู้จัก
หน้าห่วยมั้ง
อาหวยกับอาฮาใช่ไหม
อาคุย
ดีๆอาฮา
แต่ถ้ามีใครอยากต้องขออภัยด้วยทุกคน
<laughs> ไอหน้าหวย
ไหนๆเขาแค่บอกมีคำหยาบคนนี้แต่แม่งเป็นเด็กอายุ8 ขวบแม่งพูดคำหยาบทุกคน เดี๋ยวดูดีพ่อแม่ไม่บอกแย่ดูดีอยู่
อย่างขำอ่ะ
บอกแต่ไม่ฟังอะดิมึงอะ
พี่หันหนูเลยบอกเลยว่าหนูเจอสิ่งหนึ่งที่แปลกประหลาดมากมีคนถอดเสื้อเล่นสเก็ต
คนไปเราจะนี่ต่อคนเราจะเรียกเราจะไปตรงนี้ต่อฟุบ
เนี่ยพี่หันทำแต้มได้เท่าไหร่ละหนูทำแต้มได้500 600 700ละ
ไปทุกคนฟุบ แต้มอยู่ตรงไหนอะ
800 900ฮะ
แต้มอยู่ตรงไหน
แต้มดูข้างล่างไง
ตรงไหนวะไหนวะทุกคน
เฮ้ยพี่หันดูข้างบนมุมขวากด J แล้วก็ตัว O
ตัวโอเหรอ
อือฮึ J แล้วก็ตัว O ข้างบนมุมขวา
ไม่ เห็นมีขึ้นเฮียอะไรของกู
ถ้าของหนูมันขึ้นว่าให้แข่ง
ตัวเจกับตัวโอ ตัวเจกับตัวโอ
วันบางวัน
แล้วคน
พี่หันหนูแข่งอยู่นะ
สูง แข่งไหนเมื่อแข่งไปเถอะ
หนูอันดับ2
กูไม่รู้เว้ยมือแข่งไหนก็ตามแข่งไปเถอะ ให้ทุกคนดิมันมีลูกศรมีตรงนี้อย่างเดียวทุกคน
อยู่ใน โอ้ ธรรมดาไม่
มันเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมน้องแต้ม
ใช่
ก็แค่เล่นไปฟาร์มไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ให้
มันก็คือเกมชิวๆใช่ไหม
ใช่
ไปแต้ม เดี๋ยวพี่ผมไปทำอันนี้เสร็จก่อนนะทุกคนแล้วผมจะลองไป อยากรู้เหมือนกันว่าแข่งยังไง
พี่หันหนูเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
พี่หนูเจอสนามที่หนูแข่งแล้วได้
ของพี่มันมี1 นาที 30 วิคืออะไรวะ
อะไรนะ
1 นาที 30 วิคืออะไร
1 นาที 30 วิ รู้ละ การแข่ง
ให้คนมาให้ผมอยู่อย่างเงี้ย
พี่หันมันพี่หันวาไปที่ไหน นี่ไงอยากเทป หนูเล่นเล้าเหล็กก่อน
ตอนนี้หมุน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 ไปเรื่อยๆทุกคน
อุ้ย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  พี่หันหนูเจอที่หนึ่งที่
หมุนจนเวลาหมดอะทุกคนเอาดิ
พี่หันหนูเจอที่หนึ่งที่น่าสนใจมากเลย
กูยังออกไม่ได้มันยังมีลูกศรอะไรให้กูอยู่เลยเนี่ย
อาลิมบอกว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันคือการแข่ง ไอ้ตรงนั้นอ่ะพี่หันได้กดอะไรไปปะตอนนี้มาคือว่าหนูเป็นระดับหนึ่ง หนูยังไม่ได้อยู่ในการแข่งนะแต่แค่ว่าเห็นการแข่งกัน เอ้ยพี่หันมันขึ้นว่าถ้าเกิดว่าคุณได้อันดับหนึ่งคุณจะได้1 บาท100 บาท100 บาท
โอ้ไม่อยากได้หรอก แล้วคนออกสนามทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเล้าเหล็กอย่างไร
นี่ทุกคนโชว์สเต็ปไปทุกคน
พี่หันตอนนี้แต้มหนูขึ้น 4,429
โชว์สเต็ปไปทุกคน โชว์สเต็ปไปทุกคน โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป
พี่หันแต้มหนูขึ้น 4,429
โชว์สเต็ปเอื้อ หัวเอื้อ
Fucking run away
มันคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนไอ้สัตว์ลักพวกเนี้ย
สัญลักษณ์กำไปแต่กำไปได้ซ้ำ
หนูขออนุญาตไป ไอ้สัตว์นี้ไม่ทำอะไรวะแต่มันมีสัญลักษณ์อะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ
เอาพี่หันหนูลืมบอกว่ามันเปลี่ยนท่าได้ด้วย ไม่พี่หันหนูแข่งแล้วนะ
ไปก่อน เออแข่งไปเถอะนี่ อ๋อมันจะมีเวลาขึ้นใช่ไหม
4 3
นี่ทุกคน
1
มาคน
เฮฟวี
คนครับคลิปมันก็ไม่มีมาคนมาแต้มจบคลิปกันเถอะ
แป๊บหนึ่งครับ
จบคลิปเถอะน้องชาย เราจะจบคลิปในนี้นะทุกคนจบคลิปในการแข่งนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะทุกคนหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์หรือกดไลค์หรือ dislike ก็ได้นะครับทุกคนไม่ว่ากัน
ถ้า dislike ประมาณ 100
แต่ถ้ามันน่าเบื่อเกินไปผมก็จะไปอัดใหม่ครับเหมือนเดิมนะทุกคนนะ บนนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พวกผมขอตัวไปก่อนนะครับผมสากับแตมนะผมขออนุญาตจบคลิปต่อเพียงแค่นี้คนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าขอลาก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย